This is ราชดำเนิน
Introducing our referee on stage, Mister Rapin Soblik. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, thirty-four years of age. She stands one hundred sixty-seven centimeters tall and weighing one hundred twenty point seven pounds. She holds a record of eighteen wins and nine losses, fighting out of Michigan, U S A. Let's hear it for Danielle Looknhonsaeng. And her opponent fighting out of the blue corner, eighteen years of age. She stands one hundred sixty-seven centimeters tall and weighing one hundred twenty point two pounds. She holds a record of twenty-six wins and five losses, representing Chantaburi Province, Thailand. Let's hear it for เสน่ห์จันทร์ ศักดิ์ชำนิ สจ.โต้งปราจีน
เอาละครับ ยกแรกของเราครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับคู่เพลิมในคู่แรกครับ เปิดหัวด้วยมวยหญิงเลยครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับดานิเล่นะครับนักชกมุมแดงจากสหรัฐอเมริกาขณะที่มุมน้ำเงินนะครับนั่นก็คือเสน่ห์จันทร์ศักดิ์ชำนิสจโต้งปราจีน
อืมเอาครับดูครับมาถึงเดินใส่เดินบูเดินบทก่อนเลยครับแต่ทางเสน่ห์จันทร์ก็มีจังหวะ เตะออกมาแล้วก็เสียบเข่าคืนเหมือนกันครับยัดซ้ายไปครับจังหวะขวางครับ ขวางแล้วตีได้ไหมครับตีไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกมาก่อนครับ
โอ้ยอย่างนี้นี่วัดกันที่เรี่ยวแรงกันแล้วล่ะครับ แหมเพราะว่าดานิเล่ครับแหมเป็นฝ่ายเปิดเกมลุกเลย ก็อยู่ที่เสน่ห์จันทร์แหละครับตอนนี้นี่เน้นไปที่ในเรื่องของอาวุธ ที่มั่นยำครับอ้าว แหมแต่ดานิเล่เนี่ยเดินแข็งแกร่งแข็งแรงเลยครับอย่าหมดนะครับเสน่ห์จันทร์
เอาครับปัญหาอยู่ตรงนั้นครับ อย่าหมดครับหมดนี่เป็นเรื่องครับเอาครับจังหวะประกบวงในตีแต่ตีไม่ถนัดก็ต้องแยกออกมาก่อน
นี่ครับบูต่อครับแม่เสน่ห์จันทร์วันนี้ครับ หมัดเนี่ยถือว่าแม่นยำมากวงในอ่ะเดินเสียบเข่า โอ้โหดูแล้ววันนี้ครับน่าจะดุเดือดแน่ครับ วงในมาเสน่ห์จันทร์นี่ถนัดเรื่องเข่าอยู่แล้วนะครับ
แยกครับแยกก่อนครับ สับมือเตะขวาขยับเตะขวาขึ้นมาครับเสน่ห์จันทร์เตะซ้ายครับ ดานิเล่ถึงตัวถึงตัวแล้วยังไงครับตีซ้าย
โอ้ก็พยายามเดินบู๊แบบสุดๆเลยนะครับดานิเล่ ไม่ปล่อยให้เวลาเนี่ยเปล่าประโยชน์ไปครับ แม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดินเข้าไปเสน่ห์จันทร์เนี่ยโต้ได้ตลอดนะฮะ มีทั้งแข้งมีทั้งเข่าเลยเอาครับแม่เริ่มเกาะได้เหมือนกันครับดานิเล่ ในช่วงของท้ายยกแรกครับเสน่ห์จันทร์ก็มีผ่อนออกไปเหมือนกัน
อืมเดินครับแหมจังหวะเตะยังสืบเท้าไม่ลึกพอครับหมัดซ้ายกระแทกมาเตะซ้ายสกัดไว้ตีซ้ายครับถึงตัวเกาะในได้ครับดานิเล่ตี จังหวะเสน่ห์จันทร์ตีขึ้นมาเหมือนกันแต่โดนหมัดครับเอาครับปลายยกโดนหมัดเข้าไปเสียบเข่าขึ้นมาสับศอกแล้วก็หมดยกแรกครับ
โอ้นี่แหละครับดานิเล่เนี่ยส่งสัญญาณเตือนเลยนะครับว่าอย่าหมดอย่ายุบอย่าย่นนะครับสำหรับทางด้านเสน่ห์จันทร์ โอ้ในช่วงปลายยกแรกนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าดานิเล่เนี่ยมาแรงจริงครับ แต่ว่าในช่วงต้นๆนี่ก็ต้องบอกว่าทางเสน่ห์จันทร์นี่ก็โต้ได้ดีนะมีความแม่นยำมาก คู่ prelim นะในคู่แรก แหมยกแรกนี่ต้องบอกว่า ได้กันคนละครึ่งทางนะครับคะแนนมาแล้วครับ
อืมนี่ครับคะแนนออกมาไม่เอกฉันท์นะครับอยู่ที่เสน่ห์จันทร์ครับชนะไปสองเสียงแล้วก็มีทางด้านดานิเล่ชนะหนึ่งเสียงครับคุณชาย
โอ้มาได้ในช่วงไปปลายยกนะครับสำหรับดานิเล่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเสน่ห์จันทร์ครับ ในช่วงท้ายๆของยกแรกครับมีซึมไปเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ครับเสน่ห์จันทร์เริ่มที่จะกลับมาตั้งหลักได้ครับแล้วก็โต้อาวุธแม่นๆครับกลับมาอีกแล้ว
เอาสิครับแลกกันบวกกันครับยัดมาครับ ตีคืน จังหวะวงในเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับ สับมือเดินต่อหมัดขวาแล้วเสียบครับโอ้โหเสียบซ้ายทีขวาทีแล้วเสียบขวาอีกที
โอ้จังหวะความแม่นยำของเสน่ห์จันทร์ครับ ต่อยแบบนี้เนี่ยถือว่าเข้าตาดีเหลือเกินครับแต่ว่าก็ต้องระวังหมัดของดานิเล่ด้วยนะครับดานิเล่ก็เพิ่มความหลากหลายมากขึ้นวงในเสียบ โอ้ดูใช้แรงเยอะมากครับดานิเล่
อืมพยายามที่จะชวนทะเลาะไปเรื่อยครับดานิเล่ครับ แต่เสน่ห์จันทร์ครับถอยออกมาเจอแข้งขวาครับยัดขวาคาไว้ ยัดขวาแล้วคาแล้วสับศอกครับของทางด้านดานิเล่พยายามที่จะแก้ครับแก้เข่าด้วยศอก
เอาครับลุยต่อครับดานิเล่ แหมถ้าแรงทางด้านเสน่ห์จันทร์ไม่ยุบนะครับ ไม่หมดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานยากอ่ะแต่ว่าตอนนี้ครับ เริ่มที่จะเบียดถึงตัวอีกแล้วครับเอาละครับถึงแดนอันตรายปลายยกอีกแล้ว ดูว่าดานิเล่ครับจะทำได้ดีเหมือนยกที่ผ่านมาหรือไม่ครับ เอาครับแม่เข้าไปโดนแข้งต่อยหมัดคืนมาโอ้โหดูครับแม่แต่ว่าเสน่ห์จันทร์ยกนี้ครับ พยายามที่จะกัดฟันแลกครับในช่วงปลาย
อืมเหมือนรู้ครับเหมือนรู้ว่าดานิเล่ก็จะแรงไปครับเอาครับขวางแล้วตีครับ เริ่มที่จะอยู่เหมือนกันมองที่มุมครับเสน่ห์จันทร์เตะซ้ายเตะขวาไม่โดนครับ อู้นี่ครับบวกศอกคืนมาครับเสน่ห์จันทร์เตะขวาไปเจอแข้งซ้าย ขยับเดินต่อครับเตะขวาเจอแข้งขวาไปอีกทีหนึ่ง โอ้โหยกนี้นี่ดูอ่อนอ่อนแรงลงไปชัดเจนครับดานิเล่ครับแล้วก็หมดยกที่สอง
โอ้โหนี่แหละครับด้วยกลยุทธ์แล้วก็วิธีการต่อยของเสน่ห์จันทร์ในยกนี้ครับ โอ้เรียกได้ว่าสร้างความหนักใจให้กับ ดานิเล่คนนี้พอสมควรเลยครับ แหมในเมื่อเจาะแนวรับไม่เข้าเนี่ยทำให้ครับ เสน่ห์จันทร์เนี่ยออกอาวุธได้สวยงามดูจากจังหวะการหายใจนะครับก็ดูว่ายังดีอยู่ทั้งคู่เลย
กลับมาติดตามกันต่อครับสองยกผ่านพ้นไปครับกำลังจะขึ้นยกที่สามครับ ก็ต้องบอกว่า เกมเนี่ยดูยกที่ผ่านมาดูดานิเล่เนี่ยแก แผ่วลงไปชัดเจนครับคะแนนเลยออกมาดังนี้ครับกุ้ยครับ
โอ้โหเป็นทางด้านเสน่ห์จันทร์นะครับชนะไปสองเสียงครับแล้วก็มีหนึ่งเสียงให้ดาเนเล่ครับชนะ ถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนของเสน่ห์จันทร์ครับนำแบบไม่เป็นเอกฉันท์นะครับสองต่อหนึ่งเสียง ยังต้องลุ้นกันต่อครับในยกสุดท้าย
เอาครับหลุนกันครับวัดกัน ยกนี้ยังไงดีครับยกเข่าเสียบเข่าครับดานิเล่ยังเดินเหมือนเดิมครับ พยายามที่จะตีไปเรื่อยครับอุแต่ดูเสน่ห์จันทร์ก็ดูผ่อนเกมออกมาชัดเจนครับดักเตะซ้าย เตะขวามาถีบก่อนเตะขวาขึ้นไปครับโอ้โหดูครับ มาเรื่อยๆครับดานิเล่มาเรื่อยๆครับ
โอ้นี่แหละครับแหมช่วงต้นๆครับถือว่ามาได้อย่างต่อเนื่องจริงๆครับดาเนเล่ แหมพยายามบู๊เต็มที่ครับแล้วก็เร่งความเร็วขึ้นจากยกที่ผ่านมาด้วยนะครับ เสน่ห์จันทร์ครับอย่าหมดอย่ายุบนะฮะผ่านไปแล้วครับเกือบเกือบหนึ่งนาทีดาเนเล่ยังลุยต่อมาครับ เบียดเข้าไปใกล้ๆแหมแต่ว่าอาวุธนำของเธอครับอาจจะช้าไปนิดนึงครับจังหวะที่จะเข้าไปออกอาวุธ
อืม อ่าครับแยกครับ ขยับโอ้ยหมัดขวาครับเสน่ห์จันทร์ครับดักเตะขวาอีกทีครับ โอ้แฟนมวยภายในเวทีนี่ฮือฮาเลยครับ จังหวะดักต่อยแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาของเสน่ห์จันทร์ครับ อ่าเจอโยนเข่ามาอีกครับดันเนเล่เจอแข้งขวามาอีกครับขวาขึ้นไป
โอ้เอาละครับแหมตอนนี้ทางด้านดาเนเล่ครับ เสน่ห์จันทร์เนี่ยมาตั้งเกมของตัวเองได้เนี่ยก็หาเป้าไม่เจอเหมือนกันเอาละครับเอ้ามีต่อยลำตัวครับ แหมดาเนเล่ต่อยลำตัวแล้วพอจะได้ลุ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะเห็นหรือเปล่าช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน บูต่อครับแหมแต่ดูเสน่ห์จันทร์เนี่ยฉากออกซ้ายออกขวาครับ ดูมีความมั่นใจเลยทีเดียว
แต่ดูโอ้ยดิเจอเตะเอียงเลยครับเลี้ยวแรงก็ดูแผ่วดูช้าลงไปครับ ต่อยได้เจอดักคืนครับขยับสับศอกแล้วเตะซ้ายครับของเสน่ห์จันทร์โอ้และนี่คือภาพที่สวยงามครับ
นี่แหละครับการต่อสู้ครับ จบลงด้วยมิตรภาพ นี่คือ Muay Thai ครับที่บ้านของ Muay Thai อย่างเวทีมวยราชดำเนิน ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับดาเนเล่เนี่ยโอ้โห สู้มากๆครับสาวแกร่งจากสหรัฐอเมริกา วันนี้ก็ถือว่าเดินสุดๆแล้วครับ ขณะที่เสน่ห์จันทร์ครับรุ่นน้อง ด้วยวิธีการชกของเธอนะครับทำให้วันนี้ครับ การออกอาวุธก็ดูเข้าตาอ่ะเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยครับ
ดูครับจังหวะทิ่มแล้วก็เสียบเข่าครับ โยนเข่าครับของทางด้านเสน่ห์จันทร์ครับดักหมัดแล้วก็เติมด้วยเข่าครับคือออกแต่ละทีนี่มาเป็นชุดตลอดครับเสน่ห์จันทร์ครับแล้วโยนเข่าดักนี่โอ้ต้องบอกว่าหยุดเลยครับ super slow ครับ
นี่ครับโอ้โหจังหวะซ้ายครับ ของทางด้านเสน่ห์จันทร์ครับมีศอกด้วยครับวงใน ก็ต้องบอกว่าจังหวะเข้าของ ดานิเล่ครับค่อนข้างที่จะ ป้องกันตัวหลวมพอสมควรครับ นี่ครับโดนหมัดเข้าไปครับโอ้เต็มหน้าเลย
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard. The first judge score is about thirty to twenty-seven. The second judge scored thirty to twenty-seven. And the last judge scored twenty-eight to twenty-nine. We have a winner by way of split decision. Blue corner, เสน่ห์จันทร์ ศักดิ์ชำนิ สจ.โต้งปราจีน
ครับก็เป็นผู้ชนะนะครับเสน่ห์จันทร์